คงไม่คันครับ จะให้เดี๋ยวเรา อะไร น้องครับน้องใส่เสื้อฮูด มึงมาดูคอนเสิร์ตหรือมาดูหมอพรทิพย์ผ่าศพ
ทำไมอ่ะ ชุดนักศึกษา
หน้าไม่เหมือนชีวิตตลกกูจะไปไม่รอด โอ้เห็นหน้ามึงกูท้ออาชีพกูมาก
สาวเขาบอกเดินไปทางนั้นบ้าง
อะไรนะ
เขาก็คิดผมมาบอกเดินไปทางนั้นบ้าง
อย่าทำอย่างนั้นเลยลูกคลิปพี่กำลังแรงลูกเอ้ย
กว่าจะง้อเมียได้
ว่าจะง้อเมียได้หน้าตาอย่างหนูนี่เป็นนางเอก ละครไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็นนักร้องไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็นคุณภาพไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็นได้อย่างเดียวเป็นของพี่เถอะน้อง
เป็นไร
พี่บอกตรงๆว่าถึงพี่จะไม่หล่อเหมือนเวียแต่พี่ก็ทำให้ผู้หญิงเพลียได้ทั้งคืนนะ ถึงพี่ไม่หล่อเหมือนโดมปกรณ์ลำแต่ถ้าพี่กระหน่ำน้องจะลืมโดมปกรณ์ลำ ถึงพี่จะไม่หล่อเหมือนณเดชน์
ทำไม
ไอ้กูนึกไม่ออกอะ
แต่พี่ก็เป็นเอดนะคะอ้าวเหี้ย
อะไรฮะ ใครให้อ๋อร้านให้ทิปเหรอฮะอ๋อครับ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อะไรนะ เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกับใครอ่ะอ๋อ
รู้แล้วรู้แล้ว
เปลี่ยนเสื้อกับพี่ใช่ไหม
ถึงพี่จะไม่หล่อเหมือนณเดชน์ แต่ความลามกจกกระเปรตใครจะชู้พี่ผม ช่วยคิดให้
เอกฟังพี่นะ
ครับ
ห้องตาย อยากได้เสื้อ
พี่รู้ได้ไงอะเมื่อ3 ปีที่แล้วเป็นเบาหวานพ่อมาตายจริง
อะไรนะ
พ่อมาตายจริงแล้วตอนที่กูพูดเล่นกับมันอย่างเงี้ยพ่อมันมาหา
โอเคอ่ะเพลงนี้ครับคงไม่คันครับจัดให้ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ร้านด้วยนะ200 บาทครับขอบคุณมาก มันคันหูไม่รู้เป็นอะไร ก็เลยเอาสำลีมาปั่น แต่ทำไมมันก็ยังไม่หาย และมันคันจริงมันคันอยู่ข้างใน ก็มันคันที่หูที่ไร แต่ทำไมทำไมคนลูกทุกที แม่จ้า หายา หน่อย ไม่อย่างนั้นคงต้องคอยนั่งใจลอยเฝ้ารอคอยตอนเล็กน้อยก็ไม่ค่อยจะเกิ สักทีแต่ตอนนี้ มันคันไม่หาย รู้ไม่รู้ ที่เขาเป็นกันที่หูที่รัก กันที่มันคันตา คนหรือปลาไหลวะนะ ใจสายหายจะเอาอะไร ให้เธอที ขอบคุณครับชวนชื่นครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
รักมาเจนต้าชอบมาเจนต้าอย่าลืมสนับสนุนวงแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกรุ๊ปด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณแจ๊สด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม จำไว้นะฮะ จำไว้นะครับอย่าเรียกผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินว่าแมงดา
เรียกว่าอะไร
ขอให้เรียกว่าผู้หาญกล้าที่ไม่มีปัญญาหาแดกสวัสดีครับ
เอาขอเสียงคนอยากเซิร์ฟอยากเต้นหน่อยแล้ว มือขึ้นมามือขึ้นมา